Real Grade ที่เราชอบ อู้ อันนี้กดอัดเลยเลยยังไม่ได้คิดก่อน <laughs> อ่า โอเค Real Grade มันคือ กันดั้ม ขนาดหนึ่งต่อร้อยสิบสี่ก็คือไซส์ไซส์ไม่ได้ใหญ่มาก แต่เขาจะมีโครงในมี detail ที่มากกว่า high grade แต่มันก็มาพร้อมกับราคา ณ ปัจจุบันยัง อุปัจจุบันก็ทำไปเยอะเหมือนกันนะ แต่ก็ยังไม่ได้เยอะเท่ากับ high grade เนาะแล้วก็ไม่ได้เยอะเท่ากับ master grade แต่เอาเป็นว่า real grade เป็น เกรดที่เราชอบ ที่สุด เพราะ หนึ่ง detail ดีครับ detail กันพลามันดีมากๆ สอง ขนาดมันเล็ก หมายความว่า พื้นพื้นที่การจัดเก็บมันก็ไม่ต้องเยอะมากไง ก็เลยก็เลยค่อนข้างแบบ happy กับ real grade มากๆ real grade เนี่ยมันแบ่งเป็นเหมือนแบบสอง generation แล้วกัน generation แรกเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบ พวกยุคแรกๆที่เขาจะมีโครงในผลิตมาจากโรงงานให้ อันเนี้ย บางตัวก็มีปัญหาเรื่องข้อต่อ โดยเฉพาะช่วงเอว แต่พอช่วงหลังๆเนี่ย พี่ญี่ปุ่นพี่บันไดเนี่ยเขาเริ่มรู้แล้วว่า อ๋อโอเคเว้ย แม่งวิธีนี้ไม่ work ว่ะ ก็เลยทำแผงแบบใหม่ที่ ทำให้ประกอบมันมันดีขึ้น ก็คือไม่ไม่ได้เป็น pre-mold หมายความว่าแบบไม่ได้ทำมาจากโรงงานให้ ทีนี้เนี่ยโอ้โหถ้าตัวที่เราชอบเหรอ real grade เหรอ อ่ะอันแรก อาจจะเก่าหน่อย คือยูนิคอร์นกันดั้ม มันเป็น real real grade ที่ เหมือนแบบมี mechanic ในการแปลงร่างได้ แล้วตอนนั้นเราว้าวมาก ยูนิคอร์นกันดั้มเนี่ยเป็น กันดั้มที่ เราก็กล้าเคลมว่าเป็นกันดั้มที่ชอบ มากๆ แต่ถามว่าชอบที่สุดไหมไม่ไม่รู้เหมือนกัน เราเองเราก็ไม่รู้ว่าเราชอบกันดั้มตัวไหนมากที่สุดแต่ว่ายูนิคอร์นก็ติด top three แน่นอน เป็นกันดั้มที่เราชอบมากๆ เรามี เอ็ม จี ก็คือ Master Grade เนี่ยหนึ่งต่อร้อย แล้ว เราผิดหวัง คือยูนิคอร์นกันดั้มมันเป็นเป็นกันดั้มที่มีกลไกในการแปลงร่าง เช่นแบบเป็นโหมด ยูนิคอร์นแล้วก็เป็นโหมด destroy ก็คือเหมือนแบบเปิดเกราะออกมาโชว์พลังด้านในออกมาเนี่ย เราชอบ mechanic นี้ในอนิเมะแม่งเท่มาก พอทำเป็น Master Grade ก็ก็คงน่าจะรีบไปหน่อย ก็ไม่เชิงอ่ะ คือเอาเป็นว่าเทคโนโลยีตอนที่ผลิต Master Grade ตอนนี้ออกมา อาจจะยังไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่มันมันก็คงดีที่สุดในยุคนั้น ทำให้กลไกการการทำให้กันพลา Master Grade หนึ่งต่อร้อยเนี่ย มีกลไกแปลงร่าง มีกลไกแปลงร่างได้ ปิดเกราะเปิดเกราะ แต่ มีความงงเงง มีความแบบกัวเก่ากัวเก่ากัวเก่าเนี่ยค่อนข้าง เยอะ เอ่อโอเคมันมันอาจจะเป็น limitation ของเทคโนโลยีในตอนนั้น แต่ก็โอเค ทีนี้เนี่ยผ่านมาหลายปีเขาก็มีประกาศว่าจะออก Real Grade ออกมา แล้วเขาบอกแปลงร่างได้แล้วโอ้ยเชี่ยจริงวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย มันจะดีไหมเนี่ยมันมันแบบมันจะโอเคแล้วไหม ก็ ด้วยความที่ชอบอะเนาะเราก็สั่งจองไป ตอนนู้นที่ได้มาโหนั่งประกอบทั้งคืนเลย จำได้แล้วเขาต่อดีมากทุกอย่าง work มาก ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริง แล้วมันกลายเป็น Real Grade ที่แบบ มีกลไกแปลงร่างอะ ที่ work มากๆสำหรับเรานะ ทุกวันนี้ต้องขยับมันหน่อยพอดีข้อต่อมันแน่นมันเป็นยางอะมันก็ต้องขยับหน่อยไม่งั้นมันมันมีโอกาสหักได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย มันแปลงร่างแล้วมัน work ขยับสนุก pose ท่าเท่ ก็เป็นหนึ่งใน Real Grade ที่เราชอบมากๆ แล้วก็กลไกค่อนข้างดี ถึงถึงแม้ว่า ถ้าเทียบกับยุคปัจจุบัน มันมันจะแบบดีแต่ดีไม่สุดอะแต่ สำหรับเราอะเราว่ามันดีมากๆ เพราะ มันมีกลไกแปลงร่างแล้วก็ขยับจุดขยับทุกอย่างดีทำดีไซน์สวย ให้ คือมันเป็นกันดั้มสีขาวล้วนอะตามอนิเมะนะแต่ว่าพอมันเป็น Real Grade เนี่ยเขาก็ให้ขาวมา สองถึงสาม เฉดออกมาก็ก็ดีเลยครับ สวย ไอ้โครงด้านใน Destroy Mode เนี่ย ก็เป็น part ใส ดีชอบเราอะชอบ แล้วก็ตามสไตล์พี่ลุงบันได เรียกพี่ก็ไม่ไหว บริษัทแม่ง เก่าเหลือเกิน เพราะฉะนั้นลุงบันไดก็ ก็ย้อมแมวย้อมแมวแบบว่า ยูนิคอร์นมันมีเกราะสีชมพู มันมีแบบแผงในสีชมพู แผงในสี เขียวอะไรเงี้ย มันเขาก็ย้อมกันสนุกเลย แล้วก็อ่าโอเค ก็ก็ซื้อทั้งสีชมพูและสีเขียวครับ <laughs> เพราะชอบชอบจริงๆ ชอบชอบกันดั้มตัวนี้ ก็ตัวแรกที่เราชอบก็คือ Real Grade Unicorn เพราะหนึ่งชอบ character กับสองคือชอบกลไกของมัน แล้วพอทำเป็น Real Grade เนี่ย ขนาดมันพอดี มันแบบเก็บของได้ได้ดีนะครับ Real Grade อีกตัวที่ชอบ ก็ไอเนี่ย อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด เวอร์สอง ชื่อของมันคือ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด สอง Gundam เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ตัวเนี้ย ชอบ เพราะหนึ่ง ไอ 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 เจ็ดสิบแปด เนี่ย อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด เนี่ย มันคือคลาสสิกกันดั้ม แล้วเขา redesign มาได้ดีมากๆ ทำกลไกทุกอย่างมาดีมากๆ ใน Real Grade เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ตัวนี้ ถามว่าตัวเวอร์หนึ่งที่ออกมาเป็นตัวแรกของ Real Grade อะเรามีไหม เรามี ถามว่ามันแย่ไหม มุมเรานะ เราว่าไม่ได้แย่ เพราะว่าอย่างอย่างที่บอกต้องมองเทคโนโลยีในปีที่ผลิตตอนนั้นนะ เราว่ามันก็ไม่ได้แย่เราว่ามันก็ดี จำได้ก็ก็ก็ว้าวเนี่ยเรามองมองอยู่เราว่าเออก็มันก็ดีของมันครับ แต่พอมันมีตัวใหม่มันก็มันก็ดีกว่ามันก็ต้องจะเป็นอย่างนั้น แต่ว่านะตัวที่สองที่ชอบคือ ไอ เอส เจ็ดสิบแปดขีดสอง เวอร์สองนะตัวใหม่ที่ที่เขาทำออกมา แล้วมันเป็นขนาดหนึ่งต่อร้อยสิบสี่ที่ ตั้งใจดีไซน์มากตอนประกอบคือรู้เลยว่าทีมงานแม่งตั้งใจดีไซน์มากๆทุกอย่างข้อต่อดีแผงดีประกอบสนุก อันนี้เป็น element หนึ่งที่ เราว่าคน ผลิตกันพลา ต้องคิดด้วยแบบตัวนี้ประกอบไปแล้วมันจะสนุกไหมวะเพราะสุดท้ายแล้วว่า กันพลาหรือกันดั้มเนี่ย มันจะให้ experience สอง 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 step นะ step แรกคือตอนประกอบ step ที่สองคือตอนเล่น ตอนประกอบมันก็แยกย่อยไปอีกว่าคุณประกอบเฉยๆคุณ ทำสีไหมคุณติดสติกเกอร์ไหมเนี่ยมันคุณ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ที่ใช้กันดั้ม marker คุณขีดเส้นไหมคุณเดินเส้นไหมเนี่ยคือมันก็มี detail ของการประกอบไปอีก แล้วความสนุกอย่างคือพอประกอบเสร็จอ่ะมันก็เล่นได้อีก เนี่ยมันมันเลยเป็น experience สองได้ได้ได้ทั้งสองแบบเลย ซึ่งเรามองว่าตัวตัวเนี้ย ประกอบก็สนุกประกอบแล้วแบบไม่ได้หงุดหงิดเพราะ ประกอบไปก็รู้เลยว่าเออตั้งใจดีไซน์ตั้งใจทำ แล้วก็พอ <coughs> เสร็จอะ เหมือนแบบประกอบเสร็จอะก็สนุกในการเล่นด้วยตั้งโชว์ก็สวยเนี่ยตัว ไอ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด เนี่ยคือ ตัวเนี้ยอยู่บนโต๊ะทำงานที่บ้านเราตลอดเลยบางทีก็จับมาขยับเล่นนู่นนี่นั่นเนี่ย คือ happy ครับเป็นเป็น อาร์ จี อีกตัวเป็น Real Grade อีกตัวที่แบบ เรา happy มากๆ ทีนี้เนี่ยอีกมันจะมี อีกสองเซตแล้วกัน ไม่ใช่สองอีกอีกหนึ่งเซต ของ Real Grade ที่เราชอบ เราเราให้ความชอบพอๆกันนะคือ New Gundam กับ High New Gundam เออ ใช่ มันก็เป็นกันดั้มพระเอกนี่แหละแต่มันเป็นสองเวอร์ชันเวอร์ชันหนึ่งในอนิเมะเวอร์ชันหนึ่งเป็นนิยาย New Gundam ก็ จะเป็นตัวที่สีขาวๆมี ฟัน fin funnel อยู่ข้างหลังเป็นแผงนะครับ ตัวนี้ เอ็ม จี ของ เอ็ม จี หนึ่งต่อร้อยของตัวนี้ก็คือตำนาน ประมาณว่าทุกคนที่เล่นกันดั้มเนี่ยณจุดจุดหนึ่งก็ควรที่จะต้องมี เอ็ม จี หนึ่งต่อร้อย Ver.Ka New Gundam ไว้ครอบครอง เราเคยมี แล้วก็ ให้ลูกเล่นตอนที่เป็น baby <coughs> นั่นแหละก็น่าจะรู้ story ต่อจากนั้นแต่ตอนนั้นก็ก็คือเรามีไว้นานมากแล้ว แล้วก็พอมีลูกเราก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วก็เออไปไปเล่นไปเห็นเขามีความสุขก็สุดท้ายก็พังแล้วก็หักแต่ก็ เราอนุญาตให้ลูกเล่นเองแล้วก็ลูกเขาเด็กมากตอนนั้นมันไม่ได้เป็นอะไรเลย ซึ่ง มันก็เลยมี อาร์ จี ไงเอ๊เพราะ เอ็ม จี พังก็เลยงอก อาร์ จี มา อาร์ จี New Gundam ดีมาก ติดอย่างเดียวคือตัวไอ้ตรงแผง funnel มันอะ ก็เลยมีความงอกแงกแต่ดีกว่า เอ็ม จี นะ เรากล้าพูดว่า อาร์ จี New Gundam ดีกว่า เอ็ม จี Ver.Ka ในเรื่องของข้อต่อ เรื่องดีไซน์ก็คล้ายๆกันมีกลิ่นคล้ายกันมา เป็นอีกตัวที่ตั้งโชว์สวยประกอบสนุก แล้วมันต้องอยู่คู่ปรับมันก็คือซาซาบิอีหุ่นสีแดงของชาออสนาเบิลเนี่ย ก็เรามีเซตเรามีคู่นี้อยู่ ก็มาตั้งโชว์ด้วยกันก็สวยอลังการซาซาบิก็เป็น อาร์ จี อีกตัวที่ดีมากๆนะคืออีกสองตัวนี้มันเป็นคู่ปรับกันครับ มันมันก็ต้องอยู่ด้วยกันอย่างนี้แหละ แล้ว อาร์ จี ของทั้งคู่เนี่ยตั้งใจทำมากๆซาซาบิออกมาก่อน เราว่าแม่งออกมาทดลองตลาดแต่จริงๆก็ไม่เชิงแหละถ้าซาซาบิออกทุกคนรู้ยังไง New Gundam อาร์ จี แม่งมาแน่ แล้วก็มาจริงแล้วก็ตั้งใจทำจริงๆทั้งสองตัวนี้เป็น อาร์ จี ที่ที่สนุกและข้อต่อดีทั้งคู่ แล้วก็ เป็น อาร์ จี ที่เราชอบคือมันมันเหมือนมันเป็นเซตเนี้ย New Gundam กับซาซาบิเนี่ยเราเราชอบทั้งคู่นะครับ ซึ่งอีกตัวหนึ่งที่บอกก็คือ Hi New Gundam มันก็คือ New Gundam แต่เป็นเวอร์ชันนิยายนะครับดีไซน์ก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยโอ้ก็ไม่น้อย ถ้าคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการกันดั้มก็ดูเป็นคนละตัวได้เลยก็เอาเป็นว่ามันเป็นคนละตัวแล้วกัน Hi New Gundam เป็นตัวที่เราชอบ หนึ่งเรื่องของดีไซน์ สองเรื่องของแบบ อาวุธมันอะ อะไรมันมันมันเท่อะมันเป็นกันดั้มมีปีกแต่ปีกมันสามารถแบบ ยิง funnel อะ funnel มันเหมือนเป็นปืนเลเซอร์บินได้อะครับ ไปปิ้วปิ้วคนอื่นได้อะ แล้ว funnel ของทั้ง New Gundam กับ Hi New Gundam อะนอกจากมันจะยิงยิงศัตรูได้นะมันสามารถแบบ เอามาใกล้ๆกันแล้วเป็นเกราะ barrier ป้องกันเลเซอร์อะไรได้อีกอะ อ่าเอาเอาเป็นว่ามันมันมีประโยชน์ แล้วมันโคตรเจ๋งเลย ทีเนี้ย อาร์ จี Hi New Gundam เนี่ย ประกอบสนุกเหมือนกันเลย เป็น อาร์ จี อีกตัวที่ตั้งใจทำมากข้อต่อดีมากทุกอย่าง work สวย มากๆแต่ เขาจะไม่มี อาร์ จี คู่ปรับของเขานะ คือก่อนหน้าที่บอกว่า New Gundam คู่ปรับเขาคือ Sazabi เป็น อาร์ จี ทั้งคู่ แต่พอเป็น Hi New เนี่ยคู่คู่ปรับของเขาคือ Nightingale Nightingale เป็นหุ่นขนาดใหญ่มากๆตามเนื้อเรื่องนะหุ่นแบบเบ้งเลยตัว ตัวบึกๆเลย เขาว่าไม่ได้ออก อาร์ จี เพราะคิดว่าราคามันน่าจะสูงมาก เขาก็เลยออก High Grade ขนาดหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสิบสี่อ่ะ ออกมาให้มันมาคู่กับ Real Grade Hi New Gundam นี่แหละ ซึ่งเราโอเคนะ โอเคในที่นี้หมายความว่าแบบ เข้าใจได้ว่าถ้ามันเป็น อาร์ จี ราคามันต้องสูงมากแน่แล้วคนอาจจะไม่ค่อยซื้อแต่พอมันเป็น High Grade เนี่ยราคาก็สูงอยู่ดีแต่ตัวมันใหญ่ มันเป็น high grade ที่ตัวแม่งจะเท่า master grade อยู่แล้วอะ โอ้เผลอๆใหญ่กว่าด้วย ใหญ่กว่า master grade บางตัวด้วยก็เนี่ยเราก็ก็เหมือนเดิมครับเราก็ซื้อมาคู่กันเหมือนเดิม ก็ Hi New Gundam Real Grade ก็เป็นอีกตัวที่เราว่าดีข้อต่อดี สวย โพสท่าสวย ขยับสนุก ประกอบสนุก Real Grade นอกจากนี้เหรอ เรา เรายังไม่ได้ซื้อ God Gundam ไม่ยังไม่ได้อินขนาดนั้น แล้วก็เงินไม่ได้เหลือขนาดนั้น แต่ถามว่าดูรีวิวมาดูในกลุ่มกันดั้มมาเนี่ยมันมัน work ไหม Real Grade God Gundam น่าสนใจมากๆ เพราะว่าข้อต่ออะไรต่อมีอะไรมันดูดีมันขยับได้ดี มันมันเป็น Real Grade gen ใหม่ครับ ก็คือมันจะประกอบสนุกแล้วข้อต่อดี โพสท่าสนุก จริงๆมีตัวอื่นอีก gen เก่าๆที่เราชอบอีกตัวคือ Gundam Mark ทู กับซีก๊อก เป็น Real Grade ที่แบบแอบดี แอบเลยนะ มันไม่ได้ตะโกนว่าดีแต่มันมันดีอ่ะเอ่อ Gundam Mark ทู เป็น Real Grade เอ่อ gen แรกๆโอ้แต่ข้อต่อดีใช่ไหม แล้วเขาจะมี เหมือนมีท่อเขาให้เชือกจริงมา ก็ <laughs> คือแบบ เอาพลาสติกมาหนีบไว้แล้วก็ดูดู ดูเหมือนเป็นท่อ ระบบของหุ่นยนต์น่ะแต่มันเป็นเชือกอ่ะก็ใช้เชือกจริงมาแล้วเราว่าสวยดีแล้วก็ ข้อต่อดีมากขยับแน่นมาก ตัวนี้แอบดีนะแล้วก็ทำมาสองสีตาม story ก็มีสีขาวกับสีดำ ตามเนื้อเรื่องเลย แล้วก็ซีก๊อกเนี่ยตอนนี้ตอนนั้นซื้อให้ภรรยา ก็ดี แต่ก็มีส่วนหลุดบ้างแต่มันก็ดีมันมัน แต่ตัวมันตันๆไงมันไม่ได้แบบมีอะไรอลังการไม่ได้มีอะไรแหลมๆก็ดี ก็ สรุปครับ Real Grade ที่ชอบเนี่ยมันก็จะมีหนึ่ง Unicorn Gundam เพราะกลไกแล้วก็ เรื่องของสีด้านในที่มันเป็นชมพูเป็นเขียวทำมาสวยมากเลย สองเอ่อ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปดขีดสอง เวอร์สอง อันเนี้ยก็ได้ทั้งดีไซน์ได้ทั้งการประกอบข้อต่อทุกอย่างดีมากๆ เท่าที่รู้ตอนนี้อาจจะหายากนิดนึงแต่ ล่าสุดที่เราไปกันดั้มเบสเนี่ยเขาก็มีของอยู่นะ ก็ถ้ามีโอกาส ก็ก็แนะนำที่กันดั้มเบสไทยแลนด์ที่สยาม Discovery ครับ เอ่อแล้วก็ Real Grade อันดับสามเนี่ยเราให้ ความชอบพอๆกันคือ New Gundam Sazabi แล้วก็ Hi New Gundam อันเนี้ยเราเราชอบพอๆหมายความว่าระดับความชอบของ Real Grade เนี้ยพอๆกันแล้วก็ ประกอบดี ทั้งสามอัน เลยนะครับ ก็เรื่อง Real Grade ของผมก็น่าของเราก็น่าจะประมาณนี้แหละ God Gundam ยังไม่ซื้อ Shining Gundam ยังไม่ได้ไม่ได้ซื้อ อืม แต่ถามว่าดูรีดูรีวิวไหมแบบโอ้แม่งแม่งแม่งเจ๋งจริง เซต้ากันดั้ม Real Grade ไม่ต้องซื้อ <laughs> ไปซื้อ เอ็ม จี หนึ่งต่อร้อย Work Car ไปนะครับ ก็ อี พี นี้ก็เป็น อี พี เกี่ยวกับกันดั้มล็อตที่สอง เอ้ยเอ่อ อี พี ที่สองของล็อตนี้ ก็สำหรับใครที่อยากฟังเรื่องอื่นก็ อ่ารบกวนไปดู อี พี เก่าๆก่อนละกัน เพราะช่วงนี้อาจจะ geek out เรื่องเรื่องกันดั้มอีกสักสองวันก็คือวันนี้กับพรุ่งนี้ นะครับ ถ้าอยากให้พูดเรื่องไหนหรืออยากปรึกษาเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาได้ ดี เอ็ม มาได้เลยเนาะเพราะเรายินดีที่จะแบบรับฟังปัญหาแล้วก็ให้คำปรึกษาเสมอนะครับ ก็ อี พี นี้น่าจะประมาณนี้ นะครับ หรือถ้าแบบอยากคุยเรื่องกันพาคุยเรื่องอะไรก็ คุยได้เหมือนกันชอบมากนะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่รับฟังวันนี้ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับ